วิธีเช็คว่าไก่ตัวนี้จะ น้ำอดน้ำทนดีไหมนะฮะใจมันดีไหมเช็คใจไก่ นะครับผมเช็คตอนอายุเท่าไหร่ นะครับผม แน่นอนบางคนใช้วิธีผิดๆเช็คตอนไก่อายุหนุ่มๆ 7-8 เดือนเอามาเลยตีเท่าไหร่ ยกหนึ่งไปเลยนะถ้ายืนไก่ตัวนี้ได้แล้วไม่วิ่งหนีเนี่ยแสดงว่าใจได้ นะ น้ำอดน้ำทนดี นะครับทนได้ใจดี นะครับผมนั่นคือเป็นวิธีที่วัดใจไก่แบบผิดๆนะฮะ นะครับผมเขาไม่นิยมทำกันแบบนั้นแต่บางที่ก็ทำบางที่ก็วัดอย่างนั้นนะฮะ นะพอวัดเสร็จปุ๊บ ยกหนึ่งเสร็จปุ๊บไก่ก็เป็นตีเป็นตัวต่อแหละตีได้ใจตีได้ดีบางที ก็ทนดีหน้าพังหมดโอเคได้หน้า ขังสุ่มไว้ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่เกิน2วันป่วยหรือจะป่วยไม่วันถัดมาเลยป่วยเลย เพราะไม่ย่อยบ้างแหละเจ็บขาเจ็บแข้งบ้างเจ็บปวดเนื้อปวดตัวบ้างใครเคยเป็นทหารบ้างครับ ผมเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ อยู่2ปีฝึกอยู่108วัน นะครับผม ฝึกอยู่เอ้ยไม่ใช่108วันมีเพื่อนอยู่108คนฝึกอยู่2เดือน10วัน นะครับผม นะกองมีอยู่108คนนะฮะ กองร้อยที่เขาเรียกกองร้อย นะครับผมบอกเลยนะว่าวิ่งวันแรกเนี่ยกี่โลไม่รู้สัก2หรือ3โลนี่นะ วิ่งวันแรกเนี่ยโอ้โห จะขึ้นลงนอนไม่ได้เลยนะครับขึ้นไปนอนขึ้นยากมากเลยครับ นะพอผ่านไปสัก 3-4 วัน5วันยังปวดอยู่นะยังปวดอยู่ อาทิตย์2อาทิตย์ผ่านไป ดีขึ้นมากวิ่งได้เป็น10กิโล เห็นไหม ครั้งแรกเนี่ยมันต้องรอกล้ามเนื้อมันก็จะมีช่วงรอจังหวะกล้ามเนื้อบางคนป่วยไข้ไปโรงพยาบาลแพทย์เลยไปโรงพยาบาลสนามเลยนะครับไปโรงพยาบาลในค่ายเลยนะฮะ ป่วยก็มีนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นคนอ้วนๆหน่อยนึงนะ ไม่ถนัดในการที่จะวิ่งไม่ค่อยจะออกกำลังกายเท่าไหร่ผมก็ยังพวกพอเล่นตะกร้อเล่นบอลนะฮะผมก็ชอบเล่นกีฬานะครับ นะ ผมเล่นเป็นหมดเลยกีฬาเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลตะกร้อบาสเกตบอลวอลเลย์บอลปิงปองเปตองนะฮะ อะไรอีกล่ะ เหลือแต่ไอ้ตีกอล์ฟมาแหละครับ ตีกอล์ฟมาแหละที่ผมเล่นไม่เป็น นะแต่ผมเคยมีไม้กอล์ฟอยู่นะผมตีแล้ว ก็ เคยตีแล้วก็ นะก็ มันก็ไม่ลงหลุมสักทีมันไม่ใช่ทางมันไม่ถนัดมันไม่ชอบแต่มันเป็นกีฬาที่ผมมาทำตอนที่ผมทำธุรกิจนะ นักธุรกิจเขาก็ชวนไปตีกอล์ฟผมก็ไปตีกับเขา ผมก็ว่าโอ้เตะบอลซะนะผมว่า เตะตะกร้อซะเฮียมาพาผมเตะตะกร้อเดี๋ยวผมถนัดตะกร้อ เฮียบอกอุ้ยตะกร้อเตะไม่เป็นนะนู่นนี่นั่นต้องตีกอล์ฟนี่นะ ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยนู่นหลุมอยู่นู่นนั่งรถเนี่ยไปเนี่ยเขาขับรถพานั่งไปตีกอล์ฟสบาย โอ้เหรอครับโอเคโอเค นะเฮียก็ชอบอย่างนั้นนะ เราก็ นะเราก็ชอบของเรานะครับหลังจากนั้นผมก็ไปเล่นของผมที่ผมชอบนะครับ นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นะ